สวัสดีทุกๆคน ไตเกโฮ ตาเจียหาว Hello everyone. คลิปนี้เป็นคลิปที่ แปดสิบเอ็ด แล้ว เรายังอยู่ที่ธรรมชาติ ทีนี้เรามาดูคำว่าดิน ดินในที่นี้หมายถึงดินทั่วๆไป ดินเพาะปลูก ดินที่เราขุดขึ้นมา ลักษณะนั้น ภาษาฮกเกี้ยนถอ เช่น เจนชาย ไอเหถอ เจนชายก็ปลูกผัก ไอเหคือต้องใส่ ถอก็ดิน เจนชาย ไอเหถอ ปลูกผักต้องใส่ดิน ยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่า คลิปที่หนึ่งของธรรมชาติเราพูดอยู่คำหนึ่งคือแผ่นดิน ที่เรียกว่าโตย แผ่นดินหรือที่ดิน ที่ดินเราก็เรียกว่าโตย อย่างที่ดินบ้าน ที่ดินที่เราปลูกบ้านนะครับ ก็เรียกว่าชูโตย ชูโตย ชูแปลว่าบ้าน โตยก็แปลว่าที่ดิน ก็คือที่ดินปลูกบ้าน อย่างเช่น เรามีที่ดินเยอะ ว่าอูโตย แล้วว่าอูโตย จินเจียโจย จินเจียโจยนี่แปลว่าเยอะมากๆ ว่าอูเรามี เรามีที่ดินเยอะมากๆ ภาษาจีนกลางทู ทู ภาษาอังกฤษ soil ทีนี้มาดูคำว่าน้ำ ภาษาฮกเกี้ยน จุย เช่น เราอยากกินน้ำ ว่าไอจะจุย หรือเราอยากดื่มน้ำว่าไอริมจุย ริมนี่แปลว่าดื่ม เจี๊ยะก็คือกิน ก็เหมือนกับภาษาไทยจะใช้กินน้ำก็ได้ จะใช้ดื่มน้ำก็ได้ จังจุ้ยก็คืออาบน้ำ เซลจุ้ยก็คือน้ำร้อน เลนจุ้ยก็น้ำเย็น กุนจุ้ย กุ้นนี่แปลว่าเดือด ก็คือน้ำที่เดือดแล้ว ก็คือน้ำร้อนเหมือนกัน กุนจุ้ยก็คือเซลจุ้ยเหมือนกันเลย ภาษาจีนกลางสุย สุย ภาษาอังกฤษ water ทีนี้มาดูคำว่าไฟ ภาษาฮกเกี้ยนเฮ่อ เช่นเอากระดาษมาเทจั่วหลาย เผาไฟ เซลเฮ่อ เซลนี่ก็คือเผานะครับ เทจั่วหลายเซลเฮ่อเอากระดาษมาเผาไฟ ถ้าไฟฟ้าเราก็บอกเตียนเฮ่อ เปิดไฟก็คุยเฮ่อ จุดไฟก็เตรียมเฮ่อ ถ้าบอกว่า ไฟไหม้บ้าน เฮอเซลชูไฟไหม้บ้าน เฮอเซลชูเซลนี่แปลว่าเผานะครับ เซลก็แปลว่ายั่วแปลว่าร้อนก็ได้นะครับ ภาษาจีนกลาง for ภาษาอังกฤษ fire ทีนี้มาดูคำว่าภูเขา ภาษาฮกเกี้ยนซัว สังเกตว่าซอโซ่ควบกับงองู นะครับ เช่น เตียงก๊อก เตียงก๊อกก็ประเทศจีน อูแปลว่ามี ตึงก็แปลว่ายาว เตียงก๊อกอูตึงซัว ประเทศจีนมีภูเขายาว จริงๆคำว่าตึงซัว ก็แปลว่าประเทศจีนคือเขามีชื่อหนึ่งนะ มีอีกชื่อหนึ่งเขาก็เรียกทั่วๆไปว่าตึงซัว หรือตัวอย่างเช่น หลังบ้านเรามีภูเขาใหญ่ ก้อยชูอัลเบอร์ก็หลังบ้านเรา อูก็มีตัวซัวก็ภูเขาใหญ่ ก้อยชูอัลเบอร์อูตัวซัว หลังบ้านเรามีภูเขาใหญ่ ภาษาจีนกลางซาน ซาน ภาษาอังกฤษ mountain mountain ทีนี้มาดูคำว่าป่า ภาษาฮกเกี้ยนป่า จริงๆป่าคำนี้มันแปลว่าสวนก็ได้นะ เช่น ไปดูสวนอย่างเงี้ยก็เรียกว่าคือควาป่าก็ได้ หรือตัวปลาก็ป่าใหญ่ เช่น หลังบ้านเรามีป่าใหญ่ 我的厝后尾 厝后尾ก็คือหลังบ้าน 有大巴 我的厝后尾有大巴 หลังบ้านเรามีป่าใหญ่ ภาษาจีนกลางเซินหลิน เซินหลิน ภาษาอังกฤษ forest ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เรซินฟู้ดเกรด ผลิตจากเทคโนโลยีสหรัฐอเมริกา หนึ่งลิตร แปดร้อยกรัมเต็ม เจ็ดสิบห้าบาท คาร์บอน ผลิตจากกะลามะพร้าวเผา ปลอดภัยสำหรับน้ำดื่ม สองลิตร แปดร้อยกรัมเต็ม แปดสิบเก้าบาท Sujiko สบู่กลีเซอรีนบำรุงผิว ลาโนลีน ช่วงนี้จัดโปรโมชั่น ลดครึ่งราคา เหลือ สามสิบห้า บาท Sujiko สบู่ลาโนลีน กลีเซอรีน เป็นสบู่ออร์แกนิก ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี มีใบรับรองสารออร์แกนิกจากอีโคเซิร์ตฝรั่งเศส มีเลขจดแจ้ง อย.กลิ่นดอกซากุระ ญี่ปุ่น หอมหอม มีส่วนผสมของลาโนลีนแท้ น้ำผึ้งแท้ เจลว่านหางจระเข้ และสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ มีฟองเยอะ อาบน้ำแล้วทำให้ผิวสวย ลื่น นุ่มเนียน สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ